สวัสดีครับนักเรียนพบกันอีกแล้วในวิชาวิทยาศาสตร์ กับคุณครูรังสรรชัยเอี่ยมสิริในหน่วยที่ 4 วัสดุและสสารเรื่องแก๊สนะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียน เรียนออนไลน์เข้าใจบ้างไหมครับวันนี้เราจะมาเรียนนะครับต่อ ในสถานะสุดท้ายเรื่องของ สถานะแก๊สนั่นเองนะครับนักเรียนทราบไหมว่าแก๊สคืออะไร คือสถานะหนึ่งของสสารนั่นเองนะครับซึ่งเราได้เรียนไปแล้วนะครับในชั่วโมง ที่แล้วนะครับว่าสถานะของสสารเนี่ยมีกี่สถานะครับนักเรียนให้เวลาคิด1 2 3 4 5 6 7 8 9 9วิเลยเนาะ สถานะของสารเนี่ยมีทั้งหมดกี่สถานะครับนักเรียน3สถานะนั่นเองนะครับสถานะหนึ่งที่1ก็คืออะไรครับนักเรียนของแข็งใช่ไหม สถานะที่2คืออะไรครับนักเรียนของอะไรครับของเหลวและสถานะสุดท้าย คือสถานะอะไรครับนักเรียน สถานะแก๊สนั่นเองนะครับซึ่งเราจะ มาเรียนกันในชั่วโมงนี้นะครับสถานะ ของแข็งเนี่ยมันคืออะไรครับมันก็คือสถานะที่สถานะหนึ่งของสสารนะครับ ที่เป็นไงนักเรียนที่มีมวลนะครับต้องการที่อยู่แล้วก็รูปร่างของมันเนี่ยคงที่ไหมครับคงที่นั่นเองครับ ส่วนของเหลวนะครับมีมวลเหมือนกันต้องการที่อยู่นะครับแต่รูปร่างของมันเนี่ย คงที่ไหมครับไม่คงที่นั่นเองนะครับ เช่นมีก้อนหินหนึ่งก้อนเนี่ยสมมุติก้อนหินนะครับที่เป็นสถานะของแข็งเนาะเอาไปใส่ลงไปในแก้วนะครับรูปร่างของมันก็จะเป็นก้อนหินก้อนนั้นครับ ส่วนของเหลวเนี่ยเมื่อเรา ใส่ลงไปในภาชนะนะครับ ที่เป็นแก้วรูปร่างมันก็จะเปลี่ยนเป็น ตามภาชนะที่บรรจุนั้นนะครับไม่ต่างจากของแข็งเนาะที่ รูปร่างของมันเนี่ยคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงครับแต่สถานะของเหลวเนี่ยนะครับมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุนั่นเองนะครับมาดูกันนะครับสถานะสุดท้ายแล้วเนาะสถานะแก๊สนะครับเราเรียกว่าสถานะ ของสสารนั่นเองมาดูกันแก๊สคืออะไรแก๊สก็คือสสารชนิดหนึ่งเนี่ยที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับมีมวลเหมือนกันต้องการที่อยู่นะครับ บางชนิดเนี่ยนะครับอาจจะสัมผัสได้นะครับหรือสัมผัสไม่ได้ครับหรือ บางชนิดเนี่ยมีสีด้วยนะมีสีนะครับแต่แก๊สส่วนใหญ่เนี่ย จะไม่มีสีใช่ไหมครับจะโปร่งใสนะครับ เช่นแก๊สออกซิเจนนะครับแก๊สอะไรแก๊ส ไฮโดรเจนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแก๊สออกซิเจนเนี่ยที่เราใช้หายใจใช่ไหมครับหายใจเข้าก็ออกซิเจนใช่ไหมหายใจออกก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ครับ ส่วนแก๊สที่มีสีเนี่ยนะครับก็อย่างเช่นแก๊สไนโตรเจนออกไซด์นะมีสีน้ำตาลแดงนะครับแก๊สคลอรีนมีสีอะไรเอ่ยสีเขียวแกมเหลืองใช่ไหมแล้วก็โอโซนนะครับโอโซนที่บริสุทธิ์แล้วนะครับ มีสีน้ำเงินแก่นะครับซึ่งสถานะแก๊สเนี่ยมีสมบัติ นะครับ3อย่างด้วยกันนะครับอย่างที่1เนาะต้องการที่อยู่นะครับปริมาตรไม่คงที่นะครับแล้วก็รูปร่างของมันคงที่ไหมไม่คงที่นั่นเองนะครับ มีคำถามก่อนเรียนนะครับ แบบฝึกหัดเนี่ยนะครับ เหมือนเดิมเลยเนาะนะครับนักเรียนสามารถโหลดจาก Google Classroom ได้นะครับจาก ทางเว็บไซต์โรงเรียนเนาะแล้วก็อันที่2ก็คือใครไม่สะดวกจริงๆนะครับนักเรียนสามารถใช้กระดาษรายงานของโรงเรียนเนี่ย เขียนแต่คำตอบได้เลยนะครับแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาก็คืออะไรครับมีชีตทางโรงเรียนเนาะแจกทางโรงเรียนสำหรับคนที่สะดวกมาโรงเรียนนะก็มารับชีตไปได้เลยนะครับก็จะเหมือนกันทุกอย่างนะครับกับที่โหลด จากเว็บไซต์ของโรงเรียนมีคำถามก่อนเรียนนะครับ รอบตัวเรามีอะไรบ้างที่เป็นแก๊สนะครับนักเรียน ต่อไป ข้อที่2เนาะถามว่าแก๊สเนี่ยมี ที่ใช้ในการดำรงชีวิตเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแต่ครูให้เวลา3วิเหมือนเดิมนะครับในการตอบ คิดไว้ในใจนะครับ ใครตอบไม่ได้เนาะมาร่วมอภิปรายกันนะครับไม่ใช่เฉลยนะครับ อะไรบ้างอ่ะที่เป็นแก๊สนะครับที่เราหายใจเลยขาดไม่ได้เนาะขาดไม่ได้เลยนะครับคือแก๊สออกซิเจนนะครับ แล้วก็แก๊สอะไรอย่าง อันนี้ที่เราหายใจออกมานะครับแก๊สออกคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็แก๊สไนโตรเจนนะครับ ต่อมาข้อที่2นะครับ เพื่อในการดำรงชีวิต สิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้นอกจากอะไร ที่เราที่เป็นคนแล้วใช่ไหมมีอะไรอีกก็มีที่เราเป็นพืชใช่ไหม คนเนี่ยเราก็จะใช้อะไรแก๊สออกซิเจนในการหายใจใช่ไหม นอกจากการกินแล้วใช่ไหมไอ้การหายใจแล้วใช่ไหมก็การกินใช่ไหมการรับประทานอาหารเราต้องประกอบอาหารครับใช้ ปิโตรเลียมเหลวนะครับ ปิโตรเลียมนะครับ ก็คือ เป็น น้ำมันดิบเนาะที่เราขุดมาจากใต้ทะเลลึกใช่ไหมแล้วก็เอามากันลำดับส่วนครับ ไอ้ช่วงแรกๆเนี่ยแก๊สมันก็จะออกมาได้จากการกันลำดับส่วนนะครับเราก็จะได้แก๊สตัวนี้ออกมานะเราเรียกว่าแก๊สอะไรครับ แก๊ส LPG รู้จักไหมนักเรียน LPG นะครับก็คือแก๊สที่เราเอาไปใส่ ในครัวนะในถังแก๊สใช่ไหมแล้วเราก็ ใช้ประกอบอาหารในครัวเรือนนะครับส่วนอีกแก๊สอีกอันนึงที่เราใช้อะไรนะนักเรียนเคยนั่งแท็กซี่ไหมครับแก๊ส NGV ใช่ไหมยังใช้ในการ ขนส่งนั่นเองนะครับคมนาคมเนี่ยก็ใช้แก๊สตัวนี้เหมือนกันครับ แต่ที่มาของแก๊สเนี่ยก็มาจากธรรมชาติเนาะ นะครับ ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนาะนอกจากที่เป็นมันก็ต้นไม้ใช่ไหมพืชก็ใช้ในการสังเคราะห์แสงเพื่ออะไรครับนักเรียน เพื่อ อะไรครับเราเรียนไปแล้วในเทอมหนึ่งก็คือสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหารของมันนะครับในการดำรงชีวิตของพืชนั่นเองนะครับ มาดูกิจกรรมที่ 3.1 ครับ แก๊สมีมวลและต้องการที่อยู่หรือไม่ครูก็จะมี วิดีโอนะครับจาก การทำกิจกรรมให้นักเรียนได้ดูนะครับนักเรียนก็ดูแล้วก็ ตั้งใจจดบันทึกด้วยนะครับ เขียนไปเลยว่าทำกิจกรรมนี้เพื่ออะไรครับเพื่อสังเกตและ อธิบายเกี่ยวกับมวลของแก๊สนั่นเองเนาะพูดถึงมวลแก๊สครับ ครูให้ทายว่า อุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างครับ อันหลักๆเลยนะครับ ถูกต้องครับประมาณ7อย่างเนาะหลักๆที่ใช้ก็คืออะไรครับเครื่องชั่งนั่นเองเนาะ ทั้ง3สถานะเนี่ยเราชั่งมันหมดเลยเนาะอธิบายมวลหมดเลยก็จะต้องมี คานเครื่องชั่งน้ำหนักใช่ไหมแบบคานทำแข่งชั่งมวลของมันนั่นแหละครับ หามวลของสถานะนั้นนะครับลูกโป่งยางรัดของแก้วน้ำใสเทปใสถุงพลาสติกอ่างน้ำนะครับ แล้วก็เครื่องชั่งแบบคานสามแขนครับในการชั่ง พร้อมแล้วครับนักเรียน พร้อมแล้วไปดูนะครับวิดีโอกิจกรรมนักเรียนตั้งใจดูด้วยนะครับ กิจกรรมที่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。
3.1 แก๊สมีมวลและต้องการที่อยู่หรือไม่ ตอนที่ 1 อากาศมีมวลหรือไม่อุปกรณ์มีดังนี้
もっともう戻れなくたって忘れないで。
หนังยาง ลูกโป่งและเครื่องชั่งแบบคานสามแขน นักเรียนคิดว่าลูกโป่งที่มีอากาศอยู่ข้างในกับไม่มีอากาศอยู่ข้างใน
でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。
มวลของอากาศจะเป็นอย่างไรมาทดลองกันทำกันนะครับ เริ่มจากนำลูกโป่งกับ หนังยางมาชั่งบนเครื่องชั่งแบบคานสามแขนแล้วปรับ
青い影が揺れる街角。
ลูกตุ้มของเครื่องชั่ง ให้ขีดของเครื่องชั่งตรงกับเลข0นักเรียนสังเกตค่าที่ได้ เมื่อครูเป่าลูกโป่งแล้วนำมาชั่งเรามาดูกันนะครับว่าจะมีมวลเท่าไหร่
何年だっても言えない。後悔したってが回らない。でも言葉はここまで出てる。
นักเรียนสังเกตดูนะครับ นักเรียนก็อันดับแรกเอาไปชั่งใช่ไหมครับชั่ง ภาชนะที่ใส่คืออะไรนักเรียน ลูกโป่งนั่นเองนะครับก็เป่าแก๊สเข้าไปใช่ไหมแต่ตอนแรกเรายังไม่เป่า ครับเราก็ชั่งมันก่อน การอ่านเครื่องชั่งใช่ไหมหลัก สามหลักคานสามแขนใช่ไหมหลักร้อยหลักสิบเนี่ยมัน เท่าไหร่เรียนคิดสุดเลยคือศูนย์นั่นเองนะครับดังนั้นเราอ่านเฉพาะหลัก หน่วยนั่นเองเนาะหลักนี้แล้วแหละนักเรียน มีหน่วยเป็นกรัมใช่ไหม ก็สามอย่าง ลูกโป่งหนังยางเทปใสมีมวล 0.7 กรัมนะครับ ต่อมานะครับเราก็เรียน ครูก็แล้วเป่าใช่ไหมเป่าแก๊ส เข้าไป จากตัวครูใช่ไหม เป่าอากาศเข้าไปนั่นแหละครับเป่าแก๊สเข้าไปใช่ไหมเราไปชั่ง เราก็อ่าน ใช่ไหมมันมีมวลไหมครับนักเรียน อ่านเหมือนเดิมครับอ่านที่หลัก อะไรเอ่ย หลักหน่วยนั่นเองครับตรงนี้ล่างสุดเลยตรงนี้00ก็ไม่ต้องไปอ่านมาครับ ได้เท่าไหร่ครับนักเรียน1นิดๆนะครับกับอีกกี่ขีดเกือบครึ่งแล้วกี่เส้นเนี่ย ก็จะได้เท่าไหร่ครับ 1.4 กรัมครับ จากนั้นเราทำอะไรกันนะนักเรียน บันทึกผลนะครับ มวลของอากาศ นะครับเป็นไงอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีอะไรบ้างอันนี้ก็ เขียนได้เลยนะครับที่โรงเรียนเห็น สี่อย่างหลักลูกโป่งเอามาทำไมเอามาจับอากาศเพื่อเป็นภาชนะสำหรับใส่ใช่ไหม หนังยางเอามามัดเทปใส่เอามาติดไม่ให้ลูกโป่งมันลอยจากคานใช่ไหมครับแล้วก็เครื่องชั่ง วิธีการเป็นไงก็ชั่งลูกโป่งหนังยางแบบยังไม่เป่าใช่ไหมสองก็เป่าแล้วก็รัดหนังยาง ครับแล้วก็ วางบนเครื่องชั่งเหมือนเดิมแล้วก็ คำนวณมวลของอากาศนะที่ได้ เลย จำนักเรียนไม่บอกด้วยนะครับกิจกรรมครับ กิจกรรมครับนักเรียน ก็ก่อนชั่งได้เท่าไหร่ครับก็ได้เท่าไหร่เนี่ยก็เอาก่อนชั่งหลังชั่งมาลบกันใช่ไหมเพื่อหา มวลของอากาศครับ ก็ก่อนชั่งได้เท่าไหร่ครับก็ได้0เท่าไหร่นะ 0.7 กรัมนะครับ ลบกับ1ตั้งทีหลังก็คือ 1.4 1.4 ลบกับ 0.7 มีค่าเท่ากับกี่กรัมครับนักเรียน0คูณไม่7ยังไงเลย7 1 7 7 2 14จับ0เลื่อนไปนิดหนึ่งก็คือเท่าไหร่ครับนักเรียน เท่าไหร่ครับ 0.7 กรัมนะครับนักเรียนก็มาเขียนตรงนี้เลย ก็คือ 0.7 นะครับหน่วยเป็น กรัมนั่นเองนะครับ เนาะ เขียนเสร็จแล้วใช่ไหมครับนักเรียน ต่อมาในตอนที่2เนี่ยนะครับ ครูก็มีวิดีโอนะครับกิจกรรมให้ดูว่าแก๊สเนี่ยต้องการที่อยู่หรือไม่นะครับ ก็คราวนี้ใช้อะไรจับอากาศ ไม่ใช่ถุงไม่ใช่นี่แล้วนะครับไม่ใช่ ลูกโป่งแล้วเราใช้ครูใช้อะไรครับ ถุงนะครับถุง พลาสติกจับอากาศเข้าไปนะครับแล้วก็ ทำอะไรต่อเอาน้ำใช่ไหมเอาน้ำใส่แก้วให้เต็ม นะครับแล้วไปคว่ำ อันนี้คืออ่างใช่ไหมนักเรียนอ่าง อันนี้ก็คือเป็นกะละมังนี่แหละครับ เอาไปคว่ำโดยที่ ไม่ให้อากาศเข้าไปในแก้วนะครับแล้วก็จากนั้นก็หลอด ต่อจากถุงพลาสติกตรงนี้เนาะ แล้วก็เอาจับอากาศ เข้าไปแทนที่น้ำนักเรียนสังเกตดูนะครับครูจะมี วิดีโอนะครับ
ตอนที่2แก๊สต้องการที่อยู่หรือไม่เรามาทดลองทำกันนะครับ วิธีทำให้ ตักน้ำลงในแก้วจนเต็มนะครับ จากนั้น คว่ำแก้วลงนะครับใน ภาชนะที่มีน้ำอยู่ โดยที่ไม่ให้มีอากาศเข้าไปอยู่ในแก้วนะครับ จากนั้น ครูก็จะจับนะครับอากาศเข้าไปในถุงแบบนี้นะครับ ในถุงมีอากาศแล้วนักเรียนคิดว่าเมื่อครู บีบอากาศเข้าไปในแก้วนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น มาลองทำกันนะครับ
มาสังเกตกันนะครับเข้าใจบ้างไหมเอ่ยดูวิดีโอไปแล้วเนาะเสียงมันก็จะ สูงๆต่ำๆใช่ไหม นักเรียนได้ยินชัดนะครับดูก่อนช่างนะครับครูก็อะไรเอ่ยตักน้ำใช่ไหมครับ ใส่แก้วแล้วก็ทำการอะไรเอ่ยคว่ำ แก้วลงไปครับคว่ำแก้ว แก้วสีแก้วที่มีน้ำสีอยู่ ครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับคว่ำลงไป โดยที่ไม่ให้มีอากาศอยู่ในแก้วเลยนะครับมีอากาศแต่น้ำสีครับ ต่อไปก็นำอากาศใส่ถุงใช่ไหมครับ ครูจับอากาศใส่ถุงตรงนี้ แล้วก็มัดด้วย ยางด้วยเทปใส่ให้แน่นครับไม่ให้อากาศ ออกทางอื่นให้ออกทางเดียวทางไหนครับทางหลอดใช่ไหมครับ จากนั้นก็บีบใช่ไหมครับบีบ ที่ไหนนักเรียนบีบที่ ถุงใช่ไหมครับที่ถุงตรงนี้ใช่ไหมครับ เพื่อให้อากาศ จากถุง ไหลเข้าไปอยู่ในแก้วแทนนักเรียนก็จะสังเกตอะไรตรงนี้สังเกต ฟองอากาศใช่ไหมครับที่ เข้าไปอยู่นะครับดังนั้นเนี่ย อากาศต้องการที่อยู่ไหมครับ ต้องการครับ มาบันทึกผล การทำกิจกรรมนะครับก็วาดรูปรูปกะละมังเมื่อกี้นะครับก็วาดได้เลย กะละมังที่ คว่ำแก้วที่มีน้ำอยู่นะครับสามารถคว่ำได้เลย วาดได้เลยไม่คว่ำได้เลย วาดนะครับวาดรูปวาดรูป นะครับก็วาดตรงนี้เป็นกะละมังใช่ไหมตรงนี้เป็นแก้ว ที่มีน้ำสีอยู่ นักเรียนนะครับวาดตามที่นักเรียน ในคลิปวิดีโอได้เลยนะครับตรงนี้เป็นอะไรนะเป็นน้ำมันมีสีฟ้านะครับ น้ำเป็นสีแดงใช่ไหมสีเขียว มีน้ำนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ถุงที่ มีอากาศอยู่ใช่ไหมครับ อันนี้คือถุงเนาะ วาดไม่สวยนักเรียนวาดให้สวยนะครับ นี่คืออะไรหลอดใช่ไหมครับ หลอดครูไม่ตรงนะครับนี่อากาศ การอภิปรายนะครับนักเรียน อภิปรายหรือคาดคะเนไว้หรือการเดาล่วงหน้าว่าถ้าเกิดเราเอาถุงที่มีอากาศและมีหลอดเนี่ย เข้าไป เสียบใช่ไหมเสียบ ใต้นี้ใช่ไหมครับ จะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับนักเรียนก็วาดรูปนั่นแหละที่นักเรียน เห็นจาก คลิป ที่ครูทำการทดลองให้ดูนะครับ นี่อะไรนะ กระมังใช่ไหมนี่คือแก้ว อันนี้คือถุง ก็มี น้ำอยู่เต็มเลยไม่มีอากาศใช่ไหมครับน้ำสีแดงเนาะน้ำสีฟ้า จากนั้นนักเรียนก็ อะไร วาดหลอด เข้าไปในนี้ นะครับตาม เป็นไงการอธิบาย คาดเดาไว้นะครับว่ารูปสิ่งที่เห็นนะครับหลังจากที่ ทดลองมาแล้วสังเกตอะไรได้นะนักเรียนก็วาดลงไปเลย ใช้ดินสอวาดก็ได้นะครับถ้าเกิดนักเรียนไม่มั่นใจใน การวาดใช้ดินสอไม่จะสามารถลบได้แต่ถ้าเกิดนักเรียนชัวร์แล้วนะครับเรียนสามารถวาดสวยวาดได้เหมือนการทดลองก็วาด ใช้ปากกาวาดครั้งเดียวเลยนะครับ นี่คืออะไรนะแก้วใช่ไหมครับ แก้วครูเบี้ยวไปหน่อยนะครับครูใช้เมาส์วาดวาดไม่ค่อยสวย อันนี้ก็คืออะไรเรียนหลอดนั่นเองครับหลอด นี่คือถุงนะถุง ออกแรงบีบใช่ไหม เราเข้าออกแรงบีบ เนี่ยอากาศ สีอะไรดีสีเขียว อากาศต้องเป็นสีอะไรสีฟ้าก็ได้สีฟ้า อากาศก็จะไหลจากตรงนี้ไหลจากถุงนะครับ เอาไปแทนที่ของใคร ที่ของน้ำนั่นเองนะครับ น้ำสี ประมาณนี้นะครับแล้วก็นักเรียนก็เขียนนะครับลงไป เนี่ยน้ำสีอยู่ในแก้วครับแล้วก็ อากาศเข้าไปแทนที่ น้ำสีนั่นเองครับ ฉันรู้อะไรนะครับ ก็มีอยู่ในชีตแบบฝึกหัดแล้วนะครับนักเรียน ดูแล้วเข้าใจแล้วนะครับเนี่ยสามารถลงมือทำได้เลยครับมันจะมีอยู่ข้อเนี่ย1 2 3มี2ตอนใช่ไหมตอนที่1เนี่ยเรา ทำอะไรนะ ชั่งมวลของอากาศใช่ไหมครับก็เริ่มชั่งมวลตอนที่1นี่เนาะ เกี่ยวกับมวลของอากาศ มีนะครับถามว่าข้อ1เนี่ยอากาศมีมวลหรือไม่รู้ได้อย่างไรนะครับข้อ2จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับมวลของอากาศ ครับ นักเรียนเข้าใจนักเรียนสามารถตอบไปเลยนะครับแต่คนที่ไม่เข้าใจนะครับก็มาร่วมอภิปรายกันนะครับไม่ใช่เฉลยนะครับ ก็ตอบไปเลยว่า มีมวลไหมครับนักเรียนเอาไปชั่งบนเครื่องชั่งบนแล้วก็เกิดมวลใช่ไหม คือรู้ได้จากอะไรก็คือรู้จากมวลที่เพิ่มขึ้นนั่นเองก็คือการอ่านค่าเนาะเอาก่อนชั่งและหลังชั่งมาลบกันนั่นเองนะครับ ค้นพบอะไรก็คือนะครับเราก็จะหามวลจากอากาศได้จากการอะไร การชั่งนั่นเองนะครับ ต่อมาตอนที่2นะครับมีกี่ข้อนักเรียน4ข้อใช่ไหม4ข้อ ข้อ1ถามว่าเมื่อบีบ ปากถุงในตอนที่2ครับอันนี้ก็คือเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ตอนที่1เนี่ยเกี่ยวกับมวลใช่ไหมครับ ตอนที่2เกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับ ที่อยู่นั่นเองนะครับ นักเรียนครับสามารถโหลดได้เลยนะโหลดชีตเนี่ยจากเว็บไซต์ได้เลยครับแต่คนที่ไม่สะดวกนะก็กระดาษรายงาน เขียนคำตอบได้เลย ส่วนคนที่สะดวกอยู่ใกล้โรงเรียนเงี้ยหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ผ่านโรงเรียนก็แวะมาเอาได้แป๊บหนึ่งนะครับก็มา รับชีตจากโรงเรียนนะครับโรงเรียนมีชีตให้ นะครับในการเขียนเนาะพร้อมแล้วพร้อมเลยครับครูใช้เวลา3วินะครับในการตอบนะครับ นับในใจ1 2 3ครบแล้ว3วิ ส่วนคนที่ไม่เข้าใจเนาะตอบไม่ได้ก็ร่วมอภิปรายพร้อมกันนะครับข้อที่1ถามว่าเมื่อบีบปากถุงพลาสติก ที่บรรจุอากาศเข้าไป ครับ ที่มีน้ำเต็ม นะครับเกิดอะไรขึ้นเพราะเหตุใดก็คือไงครับ ไงบีบปากถุง เมื่อหลังจากที่เราเสียบนะเอาหลอดเนี่ยปลายหลอดเสียบเข้าไปในใต้แก้วใช่ไหมครับอากาศก็จะ เคลื่อนที่นะครับเข้าไปอยู่ใน น้ำที่อยู่ในแก้วนี่น้ำก็จะไหลออกใช่ไหมน้ำก็จะออกอากาศก็เข้าไปแทนที่เป็นฟองอากาศใช่ไหมครับ ต่อมาข้อ2อากาศต้องการที่อยู่หรือไม่รู้ได้อย่างไรต้องการไหมครับ ต้องการไหมครับ ต้องการแน่นอนนะครับ ก็คือดูจากอะไรเอ่ยดูจากฟองของมันนั่นเองนะครับที่ลอยเข้าไปใช่ไหมเราบีบ ที่ฟองเคลื่อนที่เข้าไปในแก้วนั่นเองนะครับตอนที่3ไอ้ข้อที่3จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับ การต้องการที่อยู่ของอากาศค้นพบอะไรบ้างครับ ทดลองไปแล้วสังเกตไปแล้ว ร่วมอภิปรายไปแล้วค้นพบอะไรบ้าง ก็ต่อไปเลยครับเมื่อบีบที่เราเห็นนะครับในคลิปวิดีโอนะครับว่าเมื่อเราบีบถุงพลาสติก นะครับ บีบถุงพลาสติก เข้าไปในแก้วแล้วบีบถุงที่มีอากาศนะถุงพลาสติกที่มีอากาศอากาศเข้าไปในแก้วแล้วนะครับอากาศก็จะเข้าไปอยู่ในแก้วนะครับระดับน้ำเป็นไงระดับน้ำตอนแรกเต็มแก้วเลยใช่ไหมตอนหลังก็เริ่มค่อยๆลดลงนั่นเองนะครับในขณะ ในอากาศในแก้วก็จะมีปริมาณอะไรเพิ่มขึ้นนั่นเองครับสองตอนข้อที่4ข้อสุดท้ายนะครับ จากสิ่งที่ค้นพบทั้งสองตอนสรุปได้ว่าอย่างไร สรุปได้ว่าอย่างไรครับก็คืออากาศมีมวลและต้องการที่อยู่นั่นเองนะครับ ให้เวลาเขียนนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับนักเรียนเสร็จแล้วเนาะ นะครับใน เรื่องที่นะครับเรื่องที่อะไรนะสถานะที่3นะครับของแก๊สเนาะ ก็จะแบ่งเป็น2ตอนใช่ไหมครับ นะครับ2ตอน นะครับก็คือตอนที่1เนี่ยเราก็จะหามวล กับมวลกับที่อยู่นะครับ ส่วนในตอนที่ 3.2 นะครับในตอนที่ 3.2 เนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันใน คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พอเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ